เช็คด่วนศึกเรตติ้งเข็มซ่อนปลายมาเพื่อทุบซุปตาร์ 2550 ยังแผ่วๆ เปิดเรตติ้งละครค่ำคืนของวันพุธที่ 5 ตุลาคม 2565 ยังนัวๆและเข้มข้นสุดๆเลยล่ะค่ะ เริ่มจากเข็มซ่อนปลายของทางวิกหมอชิตที่ยิ่งฉายความสนุกเนี่ยยิ่งเพิ่มเลเวลขึ้น โดยเฉพาะจุดขายที่สงครามประสาทของสองสาวนุ่น วรนุชและฐิสา วริฏฐิสา ที่พาเรตติ้งแรงทะลุ 4.4 ครองอันดับ1แบบเหนียวแน่นหนึบเลยล่ะค่ะ ทางด้านช่องวัน 31 เนี่ยก็ส่งสายรุ้งการพบกันของนางเอกสายแซบแซมมี่กับพระเอกมากฝีมืออย่างป้อง ณวัฒน์เรตติ้งเบาบางอยู่ที่ 1.1 และปิดท้ายกับซุปตาร์ 2550 ละครความหวังของหมู่บ้านของช่อง 3 คว้าตัวพระนางคู่ขวัญในตำนาน เคน ธีรเดชและแอน ทองประสมกลับมาเจอกันอีกครั้ง เรตติ้งก็ยังน้อยนิดเข็นไม่ขึ้น ได้ไปเพียงแค่ 1.0 รั้งท้ายแบบผิดความคาดหมายอย่างแรง และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ